เจ้าพระขวัญกับความเฮี้ยนหลังถูกพระเจ้าเสือลอบปลงพระชนม์ เจ้าพระขวัญหรือพระขวัญเป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระเพทราชาและกรมหลวงโยธาทิพย์ พระองค์มีผู้คนนับถือเป็นอันมาก เพราะเป็นพระราชนัดดาในสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ภายหลังสมเด็จพระนารายณ์เสด็จสวรรคต พระเพทราชาได้ขึ้นครองราชย์เริ่มต้นราชวงศ์บ้านพลูหลวง หลวงสรศักดิ์ได้เป็นกรมพระราชวังบวร เหตุการณ์ก็ทำท่าว่าจะราบรื่น เพราะหากสิ้นพระเพทราชาแล้ว กรมพระราชวังบวรน่าจะได้เป็นกษัตริย์สืบต่อไป อุปสรรคมาเกิดตรงที่พระเพทราชาทรงมีพระโอรสแท้ๆในสายโลหิต นามว่าเจ้าพระขวัญ เมื่อพระเพทราชาทรงประชวรหนัก ข่าวลือก็แพร่สะพัดหนาหูว่าเจ้าพระขวัญจะได้เป็นรัชทายาท กรมพระราชวังบวรจึงระแวงในตัวเจ้าพระขวัญ กระทั่งลวงมาปลงพระชนม์ ซึ่งในขณะนั้นเจ้าพระขวัญเพิ่งมีอายุได้ 13 ปี ผ่านพิธีโสกันมาได้ไม่นาน และกำลังฝึกหัดขี่ม้า วันเกิดเหตุเจ้าพระขวัญกำลังเสวยแตงโมไปได้ครึ่งลูก กรมพระราชวังบวรก็ให้ข้าทาสบริวารมาเชิญเสด็จเจ้าพระขวัญเข้าเฝ้า อ้างว่ามีพระบัณฑูรให้ทรงม้าให้ทอดพระเนตร เจ้าพระขวัญเก็บแตงโมครึ่งที่เสวยค้างไว้และเสด็จมาเข้าเฝ้า ครั้นมาถึงก็พบว่าบรรดาพี่เลี้ยงข้าไทยทั้งปวง ถูกกีดกันให้อยู่แต่เพียงเบื้องนอกบริเวณกำแพง พระองค์จึงเสด็จเข้าไปตามลำพังและโดนสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทน์ในพระตำหนักหนองหวาย เสร็จแล้วก็เอาพระศพใส่ถุงและให้ข้าหลวงนำไปฝังณวัดโคกพญา เมื่อสิ้นรัชสมัยของพระเพทราชา กรมพระราชวังบวรก็ขึ้นครองราชย์และเป็นที่คุ้นเคยเรียกขานกันในนามพระเจ้าเสือ และในตอนนี้เองที่เชื่อกันว่าได้เกิดเรื่องราวเฮี้ยนๆครั้งแล้วครั้งเล่าในตำหนักเดิมของเจ้าพระขวัญ ครั้งแรกคือขณะประสูติเกิดเหตุแผ่นดินไหวเป็นนิมิตอัศจรรย์จนคนทั้งหลายเลื่อมใสและเข้ามาสวามิภักดิ์เป็นอันมาก ถัดมาคือขณะที่เจ้าพระขวัญถูกลวงไปปลงพระชนม์ เจ้าฟ้ากรมหลวงโยธาทิพย์ซึ่งเป็นพระมารดากำลังเข้าที่บรรทมอยู่เพียงแค่เคลิ้มๆไปก็ได้ยินเสียงเจ้าพระขวัญมาทูลขอพระราชทานผลอุริศหวานที่เหลืออยู่มาเสวยต่อ พระราชพงศาวดารเล่าไว้เพียงเท่านี้ไม่มีรายละเอียดอื่นใดๆเพิ่มเติม จากเรื่องเล่าปากต่อปากผีเจ้าพระขวัญนั้นนอกจากจะเป็นผีเจ้ายังเป็นผีตายโหงอีกด้วย ย่อมเชื่อว่ามีฤทธิ์เดชดุร้ายกว่าผีธรรมดา กล่าวคือเมื่อเจ้าพระขวัญโดนปลงพระชนม์แล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆนานาเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นยามค่ำคืน มักจะได้ยินเสียงเด็กร่ำไห้ดังออกมาจากตำหนัก บางทีผู้คนที่เดินผ่านไปมาก็พบผีเจ้าพระขวัญมาสะกิดข้างหลัง ถามหาผลแตงโมครึ่งซีกที่เสวยค้างไว้ บางครั้งกลางวันแสกๆก็ได้ยินเสียงฝีเท้าวิ่งโครมครามไปมาบนตำหนัก บรรดาชาววังทั้งหลายจึงอยู่ไม่เป็นสุข ต่างพากันเข็ดขยาดไม่กล้าเดินผ่านตำหนักเจ้าพระขวัญ อย่างไรก็ตามผู้ที่โดนผีเจ้าพระขวัญเล่นงานหนักหน่วงที่สุดควรจะต้องเป็นพระเจ้าเสือ ซึ่งโดนทั้งเข้าฝันหลอกหลอนทุกค่ำคืน ทั้งได้ยินเสียงผีเจ้าพระขวัญมาฝึกขี่ม้าวนรอบๆพระองค์ในยามกลางวัน รวมทั้งเมื่อเสวยผลอุริศพลันที่ใช้มีดผ่าซีกแตงโมก็ปรากฏเลือดนองท่วมท้น พระเจ้าเสือนั้นทั้งทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณเจ้าพระขวัญ อาราธนาพระสงฆ์มาทำพิธีที่ตำหนัก แต่ผีก็ยังดุและหลอกหลอนอยู่เหมือนเดิม มีหนำซ้ำยิ่งสยองหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ เลยเกิดเป็นเรื่องที่ว่าศาลาการเปรียญวัดใหญ่สุวรรณราม น่าจะเป็นตำหนักเดิมของเจ้าพระขวัญ เนื่องด้วยผีดุซะเหลือเกิน พระเจ้าเสือจึงถวายยกให้สมเด็จแตงโม เป็นการแก้อาถรรพ์ โดยถอดรื้อจากกรุงศรีอยุธยาลำเลียงมาปรุงเรือนประกอบขึ้นใหม่ที่เพชรบุรี เพื่อใช้เป็นศาลาการเปรียญ ทั้งหมดนี้เป็นข้อสันนิษฐานของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเมื่อครั้งมาแสดงปาฐกถาที่วิทยาลัยครูเพชรบุรีโดยให้เหตุผลว่าพิจารณาจากรูปอาคารที่มีช่อฟ้าใบระกาและเขียนลายทองแล้ว ผู้ที่เคยพำนักอาศัยในตำหนักดังกล่าว ควรจะต้องเป็นบุคคลระดับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน เมื่ออาจารย์คึกฤทธิ์เล่าจบหมา10 กว่าตัวที่หมอบอยู่รอบหอประชุมวิทยาลัยครูเพชรบุรี ก็พร้อมเพรียงกันลุกขึ้นหอนโหยหวนวังเวง ขณะที่เหล่าคณาจารย์และนักศึกษาต่างล้วนเงียบกริบสบตากันเลิ่กลั่ก อาจารย์คึกฤทธิ์ท่านก็หยอดทิ้งท้ายเอาไว้ว่า ที่พูดนี้พวกคุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม แต่หมามันเชื่อก็แล้วกัน มีเหตุผลสนับสนุนเรื่องนี้อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจารย์ล้อมเพ็งแก้ว ผู้เชี่ยวชาญทางด้านศิลปะ ประวัติศาสตร์และโบราณคดีของเมืองเพชร ลงความเห็นว่าสังเกตรอยคมขวานที่บานประตูแล้วไม่ได้ฟันจากบนลงล่าง น่าจะเป็นการใช้ขวานจามขณะถอดบานประตู นอนราบอยู่กับพื้นมากกว่า เพราะรอยนั้นชี้ทิศจากล่างสู่บน จึงเป็นไปได้ว่าอาจเป็นการผ่าประตูเพื่อแก้อาถรรพ์ที่ติดมากับศาลาหลังนี้ หรือจะเป็นเรื่องเล่าที่ว่าพม่าเจอผีเจ้าพระขวัญนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าที่ว่ารอยผ่าเกิดจากขวานของพม่า หรือเหตุการณ์ที่ผีเจ้าพระขวัญหลอกหลอน ต่างยังไม่มีบทสรุปและหลักฐานที่แน่ชัด เป็นเพียงเรื่องเล่ากึ่งๆนิทานไม่ใช่ข้อเท็จจริง